คุณหนาน เจ้าหน้าที่ วัดศรีสุทธาราม แล้วก็ทำความสะอาด ในภาคเช้าทุกวัน นะครับ รอบๆวัดศรีสุทธาราม ตั้งแต่หน้าวัด ไปจนถึงหลังวัด หลายๆกุฏิก็ได้รับ การปรับแต่ง โดยเฉพาะการปัดกวาดทำความสะอาดรอบๆวัดให้สวยงาม วันนี้ก็ได้มาทำการปรับแต่งต้นไม้ รอบๆกุฏิเหลืองหรือกุฏิสุนทรภู่ ของพระสุธีวีรบัณฑิต จะมีไม้ ดอกไม้ประดับ แต่ว่าในช่วงนี้จะเป็น ต้นไม้ที่เขียวชอุ่ม เพราะว่าโดน ฝนลงมาเรื่อยๆ ทั้งหน้าบันได ทั้งหน้ากุฏิและรอบกุฏิทั้งหมด นะ ก็จะมี ต้นไม้เป็นไม้กระถางขนาดใหญ่ ทำให้เกิดความร่มรื่นสวยงาม ก็อนุโมทนา